สวัสดีครับทุกท่านพี่น้องลุงปานาสุภูสุขคน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้บุญผลาได้มีโอกาสพาทุกท่านมาที่ มาพบพระอาจารย์ห้าสามแปดครับผม สิบ่ผิดหวังครับ ผมมาแต่เช้าพุ่นครับ แล้วก็ จะขอเรียนเชิญทุกท่าน ติดตามตัวเลขงามๆสวยๆแล้วก็บรรยากาศ นะ นะบริเวณรอบๆนะครับผมแล้วก็มีตัวเลขตัวดีให้พี่น้องเลยด้วยครับเด้อครับติดตามมาครับตามไปพี่น้องครับสวัสดีครับ ตามมาครับ
มีนำเพิ่นเนาะ
จ้ะ โอ้แต่สะอ่อนนี่แสดงว่าอิบุญอีพ่ออันนี้เนาะ
ครับ
สะอ่อนน้ำนี่ โอ้ให้ก่อบุญบารมีนำนี่พ่อเอ้ย
โอ้จะเป็นเจ้าโชคดีเนาะพอเนาะ เป็นยังไงก็เป็นสายบุญกันเนาะเฮาเนาะ
ครับผม ครับผม
ได้เบอร์โทรแล้วล่ะ ครับ
โอ้ย สมปรารถนาจะได้เฮ็ดเฮ็ดได้สร้าง
เออเจ้าเจ้าอันที่มานี่เจ้าได้ยินจากไสครับ
เอาจากไอ้
ข่าวสาร
คนอยู่บ้านอยู่สิเวียงนั่นล่ะ
ติโอ
เลาโทรไปหาเมื่อคืนนี่
อ๋อครับ
โทรไปหาทุ่มหนึ่ง
ครับ
เลาว่าไปสิพาไปเอาโชคว่าซั้น ฮ้วย มักบ่ซั้น ฮ้วย ก็มักแล้วว่าก็ขี่รถมาเลย
ครับ ครับอืมครับ
ขี่รถมารับเพิ่นอยู่บ้านพู้น
ครับ
ไปเบิ่งเลขตัวนี้ดูแบบ ไปไป
แสดง
มาก็รถแล่นกายเดะบัดนี้กายบ้าน
ครับ ครับ
กายวัด พู้นไป <laughs> ได้บ่ออกจากที่เนาะ
ครับ เคย เคยถือกบ่งวดที่ผ่านๆมาหว่างเลาะๆไกลๆเฮานี่
เอ้า ผมบ่ได้ถูกนำเพิ่นครับ
ติอ๋ออันที่ว่าซื้ออยู่ภาคใต้นั่นเด้ถูก
ถูกครับผม
โอ้ถูกหลายอยู่บ่งวด
ถูกก็พอได้อยู่
โอ้พอได้อยู่ติ
ก็พอได้ใช้อยู่
ครับผมเคยถูกหลายๆจักอัน ได้หลายปานใดที่ผ่านมาเคยถูกหลายที่สุดนะ
ฮ้วย หลายแหล้วเนาะ <laughs>
หลายจนบอกบ่ได้
เออหลายจนบอกบ่ได้ติ โอ้นี่คือ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อนพ่อเดี๋ยวกลับมาใหม่
คัน
ครับครับ
คันคิดว่าคันได้ตัวเลขจากนี้ไป สิซื้อหลายบ่คิดว่าในใจนี่
ซื้อครับผม ซื้อ
ซื้ออ๋อ
ครับ ถ้าได้เน้นเน้นก็คือซื้ออย่างเดียวแหล้ว
เออครับ
ซื้ออาศัยว่ามาเฮ็ดมาสร้างนำเพิ่นนี่ล่ะ
เออแม่นๆเนาะ
ครับเหลือเหลือถวายมาสร้างแล้วจั่งสิเอาเป็นทุนเจ้าของ
เฮ็ดสร้าง ครับผมแม่นโอ้สาธุครับผมเป็นแนวความคิดที่ดีครับ
ครับ เออ คันมันได้เท่าใดก็มาให้เพิ่นเบิดก่อนนั่นล่ะ
ครับ
ให้เหลือนั้นเราจั่งเอาไปสร้างเอา สร้างเอาของเจ้าของ
ครับ ครับ
คันบ่ได้บ่มีบุญวาสนาเราก็บ่ได้สร้างนำเพิ่นหลายล่ะ
อืมครับอืมเนาะให้ให้เข้าแหน่เนาะให้ปังๆแหน่เนาะ เออสิได้เฮ็ดให้สร้างเพิ่นอยากสร้างหยังก็ให้เพิ่น ได้สมใจตั่วเราก็ร่วมบุญนำเพิ่น
ครับ
สายบุญเด้ อืมครับมาผู้เดียวบ่
เออ มา มานำกันกับผู้เพิ่นโทรบอกนั่นแหล้ว เพิ่นเขาเจ้าไปทางในพู้น เขาเจ้าเคยถูกได้นำเพิ่นนะ
อ๋อครับ
เขาเจ้าว่าได้สายนี่ล่ะ
ครับ
เขาเจ้าเลยโทรมาหาก็เลยมานำเพิ่น
ครับ มาเด้อมาเด้อติว่าจั่งซี้บ่บ่มาบ่ได้เด้อติ
ครับ
บ่โทรบอกเด้อติ
อืม
<laughs>
บ่ได้ตัดยางแล้วมาเลยแหล้ว
อืมครับ
เพราะว่าอยากกันได้สร้างนำเพิ่นเพิ่นกำลังสร้างว่าซั้นก็เลย
ครับแม่นเพิ่นก็อยากได้หลายอย่างอยู่ อยากสร้างอยากแปลงนั่นล่ะเพราะว่าวัดนี่ก็บ่ทันได้ อันนี้เนาะบ่ทัน ก็ที่คือเห็นนี่แหละ
อืม
ครับ สังฆทานอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิได้พอ อันนี้บ่สิมีผู้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่ปานใดเนาะขาดฮอดสบู่ยาสีฟันพู้นเดะคันวัดลักษณะนี้เนาะ
โอ๊ยบ่ว่าแล้ว
อืม สบู่ยาสีฟันก็บ่มีสิใช้ละพระแฟ้บหมู่นั้น จกถุงใดก็บ่มี สังฆทานก็บ่มี บิณฑบาต ก็บ่มีปัจจัยเด้ก็ได้สิได้แต่ข้าวตั่วเนาะกับ แจ่วลวกผักซั้นตั่ว แต่ว่าก็พอประทังชีวิตได้อยู่คันบ่หวังหยังเนาะแม่นบ่อันนี้เพิ่นอยากสร้างมันก็ต้อง
ครับ
รวบรวมตั่วเนาะแม่นบ่
ครับผม
รวบรวมกันผู้ละห้าละสิบมาสร้างมาแปลงช่วยกัน สร้างผู้เดียวก็บ่ได้เดะเพิ่นบ่ให้สร้างเดะ
โอ๊ยบ่ล่ะ
ครับ จั่งพระพุทธรูปจั่งซี้เพิ่นก็บ่ให้สร้างผู้เดียวเดะมันแพ้เจ้าของ
ครับ
มันสิไปรับกุศลไวโพด
<laughs>
<laughs>
ซุมไปหั้นก็มาเว้าเอาสัมภาษณ์เห็นหลายอยู่
ครับ
ซุมไปสองคน อยากสร้างมาสร้างนำเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
พอได้สร้างได้แปลง
ครับแม่น
หาบุญผลาอานิสงส์หลายก็พอได้ สู้นำเขาเจ้าเพิ่นบ่ได้ดอกเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดนำเพิ่นไป
ครับแม่นครับ
แล่นไกลพู้นนี่หั้นไกล
ครับอืมครับ
แล้วเขามาใหม่
เคยมาจักเทื่อบ่วัดนี่
บ่ครับ
อืมครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
ครับ
มาแต่หกทุ่ม
ครับโอ้มาอยู่แต่หกทุ่มพู้น
มามาฮอดมาฮอดนี่ตีสี่ตีห้า
ครับ
มาแต่บ้านแต่จังหวัดเลย
ครับ
มาจังหวัดเลยมาสิเลียงมาเอาพี่น้องมามากันสองสามคนมั้ง
ครับ
เขาเจ้านั่งพู้นล่ะเขาเจ้าเคยถือซุมนั้น
ครับ
ได้มานำเพิ่นนี่ บ่เคยเห็นจักเที่ยดอก
ร้านค้าร้านขายนี่ก็ มาเร็วอยู่เดะเนาะ
ครับ
นี่สามสี่ร้านนี่เพิ่นมาแต่มื้อวานนี่
อืม
ครับเอาซั้นเด้อคุณพ่อเด้อขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับครับครับ
ครับผมครับครับผมครับครับ
ครับ
พวกหมอส่ง
ครับ
ต้องต้องนี่นะ เออตัวนั้นนี่ศูนย์ปึ้งปังบัง
อ๋อครับบ่บ่บ่ให้แม่นบ่ครับเดี๋ยวสิได้บอกพระอาจารย์เบิ่ง
เสียหายเลย เห็นมาคุณแฮเริ่มสิเสื่อมแล้วเพราะว่าสาเหตุจากทรง
ครับ
วัดมองได้ก็ตามแต่กี้ อ่า บ้านสุรินทร์เนาะ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน ตอนบางสองสามปีหลังนะสุรินทร์สุวรรณคูหาเนี่ย
ครับ ครับ
เคยไปบ่
บ่ครับผม
สุวรรณคูหานี่ถือมาตลอดตลอดพ่อพวกนี้ก็ไปแล้วเรียบร้อยเลย
ถึงมาจากงวดพ่อ
พวกร่างทรงนี่ติ
พวกหลังส่ง
ครับ
น่ะถึงมาจากงวด
ครับเดี๋ยวผมสิ
ใส่
พ่อว่าเนี่ยนะ
เรียนพระอาจารย์ดอกครับ
อ๋ออันบ้านสุรินทร์ถือ
ว่าสามสี่งวดปะ
โอ้กลัวนั่นจนสร้างศาลาจนลงนึงแล้วเนาะที่ที่มันมันบ่ถือได้เดือนนี้ห่างๆสามงวดสี่งวดถือทีหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเป็นคนบอกเลข
ครับ
แม่ถึงมาใช้
บ้านสุรินทร์สุวรรณคูหา
ครับ
สืบๆดูบ้านสุรินทร์เดือนนี้ตาก็บ่ได้ไปโดนเติบแล้ว
พ่อว่ามาก
แต่สำคัญใจคนมาส่ง
ครับ
มันมีหลายของมันมีหลายเด้ตารู้หลายคือหยังนี่
ครับ
เพียงอีกอันหนึงเด้เอ่อเขาจะเอาของมาถวาย
ครับ
เบิ่งเรื่องของถวาย
ครับ
จะเกี่ยวว่าน้ำหอม
น้ำหอมนี่บ่ได้เลยแม่นบ่
น้ำหอมได้อยู่แต่ว่า เจ้าฮู้บ่ว่า
เออ
เขาแฝงมานำน้ำหอม
อ๋อครับ
แฝงมาน้ำหอม
อ๋อคือใส่น้ำหอมมา
นี่คือใส่น้ำหอมมาเลย
ครับ
ใส่เป๊กมาเลยใส่น้ำหอมขวดมาบริจาคเป็นลังๆเสีย
ครับ
เขาเรียกว่าน้ำมันมือ
น้ำมันมือ
น้ำมันมือถ้าเข้าไปแล้วหอม
อ๋อ น้ำมันมือ
เออ
เออมือมือลอยนี่บ่
เปิดลอย
เออครับ
เฮ็ดให้เสื่อมเสียทั้ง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 คนเฮ็ดให้ได้พร้อม
ครับ
ส่วนผสมมันรู้จักบ่
ครับ
เข้าน้ำมันหมาดำ
อืมครับ
ถ้าเข้าหม้องไหนที่พวกนี้พวกพวกพวกคล้ายๆกับสายเขาแต่งมาจั่งซี้นะ
ครับสายดำนะพวกนี้
แต่คนบ่ตายแต่ว่ามันน่ะเสีย
อืมครับ
แทนที่เราสิได้เงินได้ทองนำลูกนำหลานไปมันก็เลยเสื่อมไป
ครับ
ก็รู้จากเขาเปิดเผยกันนะสายของตา
ครับ
ว่าใส่น้ำมันหมาดำจำไว้เด้อ
น้ำมันหมาดำอืม
เฮ็ดให้เสีย
ครับ
เฮ็ดเสียเนี่ยเอ้าสมมุติว่าเขามาถวายอาจารย์เฮาหั่นบ่อาจารย์เนี่ยแต้มเด้อหอมหลายหอมหลายนี่แหละ
น้ำมันหอมเด้
เออหอมหลายหอมหลาย
ผมผมเคยถืออยู่เด้อพ่อ
นะ
เอาเสียน้ำมันไม้ผมมาถวายเอามาเอาไม้ผมนี่น้ำมันขวดน้อยๆจังซี้
อ่า
แก้ปวดแก้เมื่อยยังมาดมใจวินผมเปิดเบิ่งแล้วผมว่าจำมันบ่แม่นดอกว่า มาคนละขวดกับแฟนเนาะตอนสมัยนั้นไปสิงคโปร์มันเดี๋ยวถือถิ่มบาดนี้ปู่มาบอกฟังดิมึงมึงเดี๋ยวมึงลูกก็โดนน่ะมันเอาให้มึงแล้วปู่มาบอกฟังปู่ร่างทรงบอกฟัง
อ่า มันจะเสียเลย บอกอาจารย์
มันเป็นน้ำมันเป็นยาของอะไรเขาจะใส่ให้รู้จักไหมเขา
สำคัญ
ปู่ว่าสั่นโอ
มันสิ้มาพวกเห็นมาก่อนเอพวก
มันใส่มึงไม่ได้ ปู่บอกว่าสิ
พวกส่งมาก่อน
เนาะเขาจะมีทุกอย่างนี่
ครับ
ส่งใส่สูทขาวอยู่แล้ว
เออแม่น
อืม
ใส่ให้ดีก็มีใส่ให้ให้ใส่ให้บ่ดีก็มี ของเขามีหลายอย่าง
ใส่ให้ลุยเลยนี่
เออใส่ให้ลุย
ใส่ให้ลุยเลย
อันนี้คือว่าใส่ให้บ่ดี
เรียกดังๆเรียก เพิ่นปล่อยให้ทุกลูก ถ้าเจอน้ำมันซุมนี่ล่ะเรียบร้อยเลยล่ะ
ครับอ่าเป็น
มันเป็นน้ำมันมาดำติ
น้ำมันมาดำ
โอ้มันมันมี
เป็นความรู้ใหม่
จะมีคนบอกมีคนอย่างเงี้ยบอกเทียบบ่
มีแบบนั้นนำตัวนี้เนาะ
มีคนเตียนบ่
อืม
สองเหรียญแล้วสองเหรียญแล้ว
น้ำมันตัวนี้สำคัญเด้
โอ้ยไป
มันมีคลิปลงแล้ว
เขาจะผสมกับ
ขยันถ่ายแหมมื้อหนึ่งต้องให้ได้หลายๆคลิป
กับยา พวกยาหอมยาน้ำมันพวกเครื่อง
บ่เคยลง
ท่านี่ละ
ครับ
อ่า
ครับ
โอ้ยบอกว่าศาสตร์มัน
อันพวกพวกใดเป็นคนเฮ็ดพวกนี้พวกหมอธรรมบ่
แต่ มันบอกบ่ถือดอกพวกนี้แล้วแต่เขา
ผู้ใดนอนในนี่
พวกอิจฉาคนนี่ละ
บ่มีคนนอน
อืมพวกอิจฉาริษยานี่แหละเนาะ
พวกอิจฉาคน มันบ่เจริญดอกพวกนี้มันไปไปมันก็ หวังเงิน เล็กๆน้อยๆเขาจ้างมาเป็นซั่น
ครับ แต่ว่ามีคาถานี่เป็นหยังคือบ่เฮ็ดไปแนวทางดีๆเนาะ เป็นหยังคือต้องมาแบบนี้นะ เขาบ่บ่มีทางเลือกคือคือจั่งใด
เขาเอิ้นว่าคนนะ
ครับเออ
มันต้องคู่กันอยู่แล้วครับ
เออ
ซุมนี้
คน
มันก็มีดีมีชั่วจั่งซี้ล่ะ
นะ
เสียดายคาถาเขาเจ้านั่นนะเนาะ
แม่น
เขาเจ้ามี ความสามารถพิเศษก็ว่าได้ ถ้าเฮ็ดไปในทางที่ดีนี่คือสิเจริญนะซุมนี้นะ
ระวังตัวนี้
ครับ
มาเป็นทีมเด้
ครับ
มาสี่หาคนมารถเก๋งเอ้ยไปซั่นนะ
ครับ
ยกของก็ไปถวายการถวายยังเฮาวิเคราะห์เอง
คือซุมเขาเอายาไปต่อยนำตลาดนัดนั่นเนาะพ่อเนาะ
โอ้
ที่ต่อยเอาทองแหม
กะซั่นอันนั้น มันมีน้ำมีน้ำยายาดีดเด้
มันเป็นยาหยังกันพ่อ ยาดีดบ่
ยาดีด
อืม
บ่ได้ต่อย
มันมันสิเสียเอาเลยบ่รึจั่งใด
มันซึมปึ๊บก็เดียวงวกหลัง ถ้าถ้าเขาเฮ็ดแล้วอย่างงวกหลัง
บ่
ถ้าสงสัยเรา ไปก่อนแล่นก่อน
เพราะว่าบ้านบ้านผมนั่นถูกผู้หนึ่งผู้เฒ่ากดให้เขาซื่อนี่ต้องทองตั้งห้าบาท
กันเขาปกติเขาตบหลังเฮาบ่อย่างเฮาบ่คนรู้จักกันสิมาตบหลังเฮาได้ เฮาไปก่อนอย่าเหลียวหลัง
อืม
ไปจักซ้ำนี่ซ้ำต้นไม้นะ
บ่ว่าส่วนมากคนก็ต้องเหลียวหลังเบิ่งก่อนล่ะพ่อ
เออตบปั๊บมันเหลียวหลังบ่ได้คนนั่นล่ะคือไปเลย
เอ้าก็สินึกว่าผู้ใดหั้นนะต้องเหลียวก่อนล่ะมันสัญชาตญาณเดะ
คันวิธีแก้คือ วิธีแก้มันน่ะคือไปก่อน
แม่นบ่
อ่า
บ่ต้องบ่ต้องหันมาเบิ่ง
บ่ต้องหันเบิ่ง ตบหลังปั๊บนี่ ไปก่อนจะจะไปสนใจ
แม่นบ่
อ่า เริ่มตลาดตะนี้นี่สมัยก่อนตาเดินสายของจากเบิดเขาเฮ็ดเฮ็ดกัน
ครับ
อีพ่อก็เป็นหมอคือว่าเนาะรู้จักเนาะ
ศึกษาไปเรื่อย
บ่
ผลดีผลสัวทรายก็ศึกษาไว้เป็นความรู้
ขอบคุณคุณพ่อที่ให้ความรู้ครับผมขอบคุณครับคุณพ่อครับครับสวัสดีครับ
นานใหญ่นานหอมเนี่ย
อ๋อตัวตัวแก้แม่นบ่ครับ
ตัวแก่มัน
ตัวแก้พวกเอ่อ สายดำนี่
แม่นแล้วก็ เขาเอิ้นว่าว่านผีขี้เดียดล่ะ
ว่านผีขี้เดียด
พวกเจ้าจะเคยเห็นอยู่เด้ ยามเป็นดอกมันเหม็นๆคือขี้นี่นะ
อืมครับ
มันเป็นคือหมากอีดอกอีผุกเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาฐานเป็นเต็มที่จะเขาย่างผ่านซื่อก็เหม็น นั่นล่ะ
ครับ
ปลูกอ้อมเฮือนเฮาก็ได้ จังเฮือนตาตาก็ปลูกอ้อมเฮือนเลย ใส่บัวทองร่องบ่ถึกมันว่า
ครับ ใส่บ่ท้องร่องบ่ถึก
เออ
ครับ
ว่านผีขี้เดียด มันเนี่ยมันเข็ดเอาว่านอันนี้ปลูกใส่นี่ ย้ายครอบครัวเลย
เอาน้ำลานสมุนไพรเขามีบ่ล่ะมีขายบ่คือบ่เห็นขึ้นป้าย
บ่มีขาย บ่มีคนรู้จัก
คือบ่รู้จัก
สิมีฮู้แต่ผมนี่กับลูกเท่านั้น
สู้มื้อนี้ยังบ่พอ
ที่น้ำปลาน้ำดงเนี่ย เป็นของธรรมชาติ
แต่ว่าอยู่หั่นหลวงพ่อนี่อ้อมเลยติขยายได้บ่คันจังสมมุติว่าไปบูชาเอาจังซี่
แผ่ยามฟ้าฝนตกใหม่ก็ขึ้นมา
แล้วจังใดก็มีโอกาส
นี่น้ำปลา
นอนอยู่พี่บ่
หลายหลายแท้ก็
มามื้อเช้า
แถวผู้ยะอู
มาเช้า
ครับ
แถวผู้ยะอูมี
ครับ
มักจะอยู่น้ำ เอ่อซ้ำๆแต่ก้อนหินมันเกิดมันก็มีพวกปลาหวานปลาขึ้นมาเนาะ
ครับ
ถ้ายามมันเป็นเป็นดอกงอกงานดอกงูจักอีหลอกบ่
บ่รู้จักคือกัน
อีหลอกมันได้กินคล้ายๆกัน แต่ว่าว่านผีขี้เดียดเหม็นหลาย
ครับ
ดอกมันสีอะไรพ่อ
ไผบ่ฮู้จักอีหลอก
ดอกมันสีแหล่
บุญผลาบ่เจ้า
อืมบ่
นี่แหละสีขาว
ๆสีแหล่ๆบ่ไอ้ ว่านตัวนี้ว่าว่านผีขี้เดียดนี่
บ่
ดอกสีแหล่ๆแต่ก่อนแม่งกุจีมักจะไป กินนี้นะหันมาแม่งกุจีกุจี แล้วเราไปแกงใส่หน่อไม้ใส่หน่อหวายแซ่บ
ครับ
แมงกุจีโบราณ เอิ้นว่าว่านผีขี้เดียดเจ้าเห็น คันถือกินแล้วย่างหาโลดบ่แม่นเหม็นคือขี้นี่เด้
ครับ
ก็เขาตายอยู่
อันนี้คืออันนี้คือตัวแก้คุณไสยหรือว่าสายดำเนาะครับ
ปลูกไว้อ้อมเฮียนเลย ปลูกไว้สองสามต้นแพร่แล้วก็ขยายไป
บ้านนี้เราหล่นนั่งอยู่
เกินว่านผีขี้เดียด
คนตู้ไปใส่เราไปนอนหน้า เจ้าคือบ่ไปนอนหน้าน้ำเรา
นั่นแหละ
ครับผมอ่ะขอบคุณครับครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ไปบ่ได้
เป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นสิเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพิ่นสิบ่ฮักผู้นั้นชังผู้นี้หั้นนะเสมอภาค
ผมว่าเพิ่นเป็นคนเที่ยงธรรมหลาย
ครับ เที่ยงครับเที่ยง ถ้าบ่เที่ยงเพิ่นบ่มีบารมีปานนั้นดอก
เอาตอนนี้ ที่ที่ปู่หลาย ๆ ปู่ที่แจ้งมาอยากมาอยู่นำเพิ่นเนี่ย
ครับ
ก็เราก็สิรอเป็นช่วง ๆ ไปว่า ตอนนี้นี่คือให้ปู่ตาเดียวก่อน
อืม
เราก็รอทุนทรัพย์ซะก่อน
อ๋อ
รอปัจจัย
ครับผม
บัดนี้คันสมมุติว่ามันได้งวดนี้คันเข้างวดนี้
อืม
มีอีกปู่หนึ่งมาล่ะ มาขออยู่นำ
เออ เราก็สิเฮ็ดสร้างไป
ครับ
เราก็สิสร้างหุ่นรูปเหมือนเพิ่
เรื่อย
สาธุครับ
นให้เพิ่นไปเป็นรูปๆรูปๆไป
ๆครับ
ก็รอเป็นจังหวะไปบัดนี้มันโครงการสร้างในวัดมันเลยหลาย
แม่นอยู่ดอก เหลียวเบิ่งวัดวาอารามก็ยังอยู่
เอ่อเทิงเทิงกำแพงวัดเทิงถนน
ยังขาดหลายอย่างอยู่
เทิงบำรุงเมรุ
ครับ
แล้วก็เทิงปู่ก็มาขออยู่นำเรื่อย
ครับ ครับ
อืม
ๆบารมีอาจารย์เพิ่นสูง
ครับแม่นอยู่ดอก
แม้ตั้งแต่ร่างร่างของปู่ศรีสุโธก็มาครับ เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็สิมาอีก
อืม อืม
ครับ
ปู่ศรีสุโธก็เข้ามาช่วยในงาน
ครับ แม่นอยู่
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นมั่นใจเพิ่นเว้าอยู่บ่เซาว่า
สาธุ
แม่นเขาล็อกเพิ่นก็สิให้ออก
ครับ ๆเพิ่นเพิ่นรู้ดีดอกอาจารย์
สาธุ
แต่ แต่ตาเฒ่า ๆ นี่เพิ่นยังท้วงเลยว่าเพิ่น เลามาผู้เดียวเลาว่า พอถามแล้วเลาก็มาผู้เดียวอีหลี
ถ้าถ้าฟังมึงเด้อเพิ่นเว้าอยู่สองเพิ่นเว้าอยู่สามมื้อแล้วว่ามื้อนี้รถสิชนกันสามคัน
อืม
เข้ามาในงานน่ะรถสิเฉียดกัน
อืม
สามคัน
อืม ครับ
ถ้าถ้าเบิ่งเด้อผมก็รอเบิ่งอยู่
ครับ
บ่ ผมเห็นเพิ่นท้วง อั่น ตาเฒ่า ๆ นี่ถูกแล้ว
คือ
ครับ
เพิ่นว่า เอ้า คือพ่อเลามาผู้เดียวน้อว่าคือมาผู้เดียว
คือคือคนเข้าประตูวัดมานี่เพิ่นรู้เลยเพิ่นเห็นเลย
ครับนั่นแหละ แสดงว่านั่นล่ะผู้เพิ่นมีบารมีเพิ่นสิรู้เบิด
เพราะว่า ทั้งเอาทั้งปู่ตาเดียว ทั้งปู่ศรีสุทโธทั้งปู่กุดแห่ทั้งปู่ไอ้โชติปู่พิบูลอิหยังตอนนี้มา
อืม อือ โอ
มาอุดหนุนเพิ่นมา
้ ครับ ๆ
คือมามาหล่อเลี้ยงมาเสริม
เสริมบารมีให้เพิ่น
ญาณเสริมหยัง
ครับ
ครับผม
มาเสริมญาณเพิ่นจั่งรู้จั่งเห็นว่าผู้ใดเข้ามาในวัด
ครับแม่นอยู่ดอกคันว่าซั้นเพิ่นบ่รู้ดอก
แล้วเพิ่นเหลียวไปเห็นคนนี่เพิ่น
อืม
บ่ต้องถามเลยเพิ่นบอกได้เลย
ครับ คือจิตเพิ่น อันนั้นได้แล้วหั้นนะ
ญาณแหมครับ
เออ ญาณ
เป็นญาณเป็นญาณที่เพิ่นเพิ่นแผ่
ญาณทิพย์ก็ว่าได้นะครับเป็นญาณทิพย์ครับ
ญาณทิพย์ เมื่อวานนี้อัศจรรย์บ่ซั่นที่อั่นเขาเอาคลิปมาให้เบิ่งอยู่นี่เมื่อวานนี้เพิ่นนำไปบอกเขาอยู่เยอรมันน่ะ
อืม
ครับ
ถ้าเยอรมันไลน์ขึ้นมาบอกว่าปู่มาบอกเลข
โอ้ย ครับ บารมีเพิ่นกว้างไกลครับ
ครับ
เนี่ยว่าปู่ว่าอาจารย์เราเนี่ย
ครับ
อืม
นำไปบอกเลขเขาอยู่เยอรมันพู้น
ครับ
เอาถ้ามันเข้าถ้ามันเข้างวดนี้ครับ
ครับ
ครับถ้ามันเข้าตัวมันออกตัวนี้อีหลีนี่
มาฮอดเยอรมันเดะเนาะ
ครับ
ครับ บ่มีเที่ยวบินสิมาจั่งใดบุทางนั้น
นั่นล่ะแต่ว่าป๊าดโธ่ว่าซั่น
<laughs> ครับ
แต่ว่าพวกผมที่ได้เข้ามารับใช้ใกล้ชิดอยู่นี่มีแต่เพิ่นเลือกเอาเดะครับ
อืม
ครับ
ก็คนก็มาหลายๆเพิ่นเบิ่งเพิ่นรู้เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเห็นแล้ว
ครับ
เพิ่นก็เลือกเอา
ครับ
เออได้มาซอยเพิ่นมา
ครับสาธุครับผม
ดีแล้วล่ะได้มา
ค้ำ
ครับ
สู้เพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะ
ปฏิบัติพระธาตุได้มาเฮ็ดมาทำมันก็เฮาก็ได้บารมีไปนำเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
เฮา
อัน อาจารย์ครับอัน ฝากถึง เอฟ ซี แหน่ถ้าทางไกลเพิ่นสิได้ยินว่าจั่งใดชชวนหรือว่า
งวดนี้บ่ครับ
อ่าศรัทธาญาติโยมหรือว่ากล่าวถึง เอฟ ซี ผู้อยู่ทางไกลจั่งซี้นะครับผม
อ๋ออ๋อได้ได้ได้
ครับผม
ครับเอาขออนุญาตนะครับ
ครับ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ไกลบ่มีโอกาสได้มากราบพระอาจารย์ด้วยตนเองเนาะ
ครับ
ก็ขอแจ้งข่าวจั่งซี้ครับว่า ตอนนี้ทางวัดเรานี่มีโครงการสร้างอยู่หลายโครงการ
ครับ
โครงการที่หนึ่งที่ใหญ่ๆหนักๆก็คือสิเป็นกำแพงล้อมวัดครับ
ครับ
แล้วก็โครงการที่สองก็สิเป็นเทถนนภายในวัดอยากให้ได้เป็นถนนคอนกรีต
ครับ
แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือสิได้ซ่อมบำรุงเมรุครับตอนนี้เมรุชำรุด
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งตอนนี้นี่ลงมือสร้างแล้วก็คือรูปเหมือน
ครับ
รูปเหมือนหลวงปู่ชีปะขาวตาเดียว
ครับ
นะครับเมื่อสร้างเสร็จแล้วสิได้อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ตรงโพนนี่ครับเพราะว่าหลวงปู่เพิ่นอยู่โพนนี่
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นยังบอกว่ามีอีกปู่หนึ่งละที่มาขออยู่นำนี่
ครับ
ก็เลยว่าเอารอซะก่อนเพราะว่าตอนนี้มีแต่โครงการแต่เราบ่มีเงินแหมครับว่าง่ายๆ
ครับ
อ่าครับก็ก็ถึงพญานาค
ครับ
อันตรงซุ้มประตูหั่นก็สิมีมื้อนั้นปู่ศรีสุโธเพิ่นมาเทียมอยู่นี่เพิ่นก็ว่าอยากให้สร้างพญานาคให้จักคู่แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นรอศรัทธาเนาะรอศรัทธารอปัจจัยจาก
ครับ
เอฟซี
ครับ
ครับ
สายบุญทั้งหลายนี่แหละสิได้มาร่วมสร้างร่วมแปลงกัน
ครับ ครับ
คันหามีโชคมีลาภนำกันก็ได้
ครับ
จั่งใดก็ให้ติดตาม
ขอ ครับบุญผลา
ช่อง
พาโชคครับ
ครับช่องบุญผลา พาโชคนะครับเพิ่นสิแจ้งข่าวให้พี่น้องเราได้รับทราบกันเป็นระยะระยะ
ครับ ครับ ขอให้ปังๆเนาะอาจารย์เนาะครับผมครับ
ครับ ครับครับสาธุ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 ได้ร่วมบุญนำกันเด้อ
ขอบ ขอบขอบคุณครับ อาจารย์ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ อืม ครับ เจ๊แดงเนาะตามหาห้าแปดแปดห้าครับผม พี่น้องเด้อครับ เจ๊แดงคนเดิม เจ๊แดงคนดังเพิ่นหาห้าแปดแปดห้าเอาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับครับ สวัสดีครับ
แม่ตู้เจ้าคือบ่ไปอั่นนอนนานำพ่อตู้ว่าซั่นกูว่าเออไปนอนนำนำพ่อตู้ว่าซั่น
อ่า
กูบ่ไปดอกกูปวดขากูว่าซั่น
อืม
ขาเราเล่าแล้วบักไข่อุ่มทุ่มอยู่เป็นหนอง
ครับ
บีบออกรถโอ้แทงหนองนี่ออกมาซ้ำแขนนี่น่ะเป็นเหล้าอูดหลูดเลยแขนหนองน่ะ
อืม ครับ
ฟันน่ะเห็นบ่
ครับ
กูเซาปวดแล้วล่ะขาบาดซั่นดีดหนองออกเลาว่า
ครับ
ผู้เมีย
ครับ
ผู้ผัวมันนอนอยู่นา
ครับ
แนวว่ามาตีใส่เลขตัวนี้นี่มักมักตัวนี้ซั้นเดะเก้าสี่เก้าเก้าสี่ก็มีนี่นี่
ที่ โอ้นี่นี่ตัวที่ยื่นให้ผมมาหันเนาะนี่เนาะตัวนี้เนาะ
เออ มันมีข้อยซื้อเบิดสามใบเดะหั้น
ครับ
เก้าเท่าใดพ่อ
เก้าเก้าสองเก้าเก้าสองครับ
ตัวใต้นี่ก็มีนี่ตัวใต้นี่
อืมครับผม
เก้าศูนย์
ครับจังจังใดคือได้ตีใส่ตัวนี้เก้าเก้าสองว่าสู่ฟังหน่อย
โอ้ผู้เฒ่าสองคนเด้
อ๋อผู้เฒ่าสองคน
เออตายนั่นเด้
อืม
ตายแล้วก็มาซื้อเก้าเก้าสี่เก้าสี่เก้าสอง
อืม
แล้วก็มาซื้อเก้าเก้าสอง
อืมครับ
แล้วก็มาซื้อเก้าเก้าศูนย์
ครับ
<laughs>
คุณคุณคุณพ่อชื่อหยังกันฮะ
ไชทูน
เออทุนพ่อทุนเนาะเออพ่อทุนเออครับผมพ่อทุน
อืม
เอฟ ซี สิได้รู้จักชื่อจักเสียงกันไว้ครับผมให้โชคให้ลาภเพิ่นก็สิสาธุนำตัว
พู้นแหล้ว
ครับอืมเอาเอาขอบ
ทำบุญนำเพิ่นคือเก่าหั้นล่ะ
ขอบขอบคุณหลายๆครับพ่อทุนครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับพี่น้องเกาะติดสถานการณ์ครับมองเห็นไหมครับชัดๆครับเก้าเจ็ดห้าหกสี่เก้ากับเจ็ดห้าครับเห็นทั่วกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับโอ้สุดยอดครับ
อืมเอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อหกสี่เก้ากับเจ็ดห้าหกสี่เก้า
หกสี่เก้ากับเจ็ดห้าครับผมครับครับอาสาธุสาธุสาธุครับโอ้ยขนลุกพี่น้องเอ้ยขนลุกครับคันถือแล้วก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมศรัทธาสายบุญเฮาครับครับครับขอบคุณครับข้างหน้าครับผมหกสี่เก้ากับเจ็ดห้าเด้อครับเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เส้นใต้ตัวนั้นคือตัวหนักนะครับ
โอ้